นี่คือ Nox นี่คือพวกพ้องของ Nox ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห ยังได้กินซันเดย์อีก โอ้โห รอบนี้เสียไป 200,000 ผมมี 3,802,000 ชุด 5 หัว 4 เยี่ยมเลยเอามา กลับมา ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ในรอบที่ 2 ยังมีอีกอัน โอเค 2 ตัว สู้เองก็เป็นเฉิงหลง โอเคเห็นเขาแล้ว ให้แฟลกถอยกลับ ถอยกลับ โอ้ยังไม่ 24 เหรอ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย หาทางเอาคืนมาให้ได้นะพวก ขอบคุณนะ สู้เต็มที่นะพวก สมแล้วที่เป็นที่รักของผม อามิถอฟอ วิ่งเร็ว พวกมาอีกทีม วิ่งเร็วอย่ามายิงผม รอบนี้เสียไป 750,000 ทางซ้าย 2,907,000 นะพวก โอ้โห เสียแมวไปหนึ่งตัวมันแย่มาก กลับมา ถึงแม้จะไม่ได้เล่นออนไลน์นานแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในใจเสมอ มีเพื่อนแท้ไม่กี่คน เดินทางกันไปในเส้นทางที่ต่างกัน ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก เป็นไงบ้างพวก ด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละของเรา เราสามารถคว้าเงินได้ถึง 2 ล้าน รอบนี้เสียไป 700,000 ทางซ้าย 2 ล้าน 4 นะพวก ชุด 5 หัว 4 บวกปืนใหญ่ 2 กระบอก โอ้โห กินหมดเลย กลับมา โหดมาก บรรยากาศดี บรรยากาศดี ผมมาแล้ว บรรยากาศดี บรรยากาศดี เฮ้ ผมมาแล้ว